ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่บ้าน pia nuch กันค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วค่ะ แสงสลัวสลัวค่ะ มาดูความงดงามยามเย็นค่ะ ช่วงใกล้ฤดูหนาวนะคะ เห็นไหมคะบ้าน pia nuch อยู่กับธรรมชาติค่ะ เราอยู่กับธรรมชาตินะคะ ช่วงเวลานี้รถเงียบสงบค่ะ ทุกคนก็ไปนอนกันหมดละ ไม่มีใครผ่านไปผ่านมานะคะ อ้าว มาอีกหนึ่งอ่ะ ถ่ายให้ดูตรงนี้ค่ะ พระอาทิตย์ตกด้านหลังนี้มองไม่เห็นนะคะดูตรงนี้กันไปแล้วกัน ที่เห็นนั่นคือต้นแคคตัสนะคะ สูงใหญ่เป็นตระหง่านเลยค่ะ ชมความสวยงามไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ อยู่กับธรรมแสงสวยจังเลยค่ะ ฝั่งด้านที่ pia nuch กำลังแพนกล้องไปนั่นก็คือสนามบินนะคะ ตรงนี้เป็นสนามบินค่ะ แสงกำลังสวยงามค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพันพันดี ขอบคุณนะคะ มาชมแสงสีไปด้วยกันค่ะ สวยงามค่ะ เป็นแสงสีแห่งธรรมชาตินะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพันพันดี Good afternoon, Rachel. Thank you for coming, friend. ฟังเสียงนกไปด้วยค่ะ นกกำลังกลับรัง สวัสดีครับราโช จากคุณพันพันดีนะคะ พันพันดี Channel ค่ะ เพื่อนเก่า เราเป็นเพื่อนเก่ากันมานานแล้วเนาะ แต่ไม่ค่อยได้ไปหากันเท่าไหร่เลยตอนนี้ ต่างคนต่างทำหน้าที่ อ๋อเหรอคะ อ๋อ หาดใหญ่ร้อนใช่ไหม ตอนเนี้ยบ้านพี่อะ น่าจะ ตอนนี้น่าจะ 14 องศาได้ค่ะ เพิ่งจะเย็นวันนี้วันแรกค่ะ น่าจะ 14 องศา กำลังสบายสบายเลยเนี่ย ที่นี่ก็ร้อน เพิ่งจะหยุดร้อนเมื่อวันนี้เองค่ะ เป็นวันแรกที่ไม่ร้อน ทุกทีก็ 30-40 แต่วันนี้อุณหภูมิ drop ลง เหลือ 10 กว่าองศาเอง ใช่ค่ะ ตอนเนี้ยสบาย เย็นสบายเลยค่ะ <chuckles> ชอบมากเลยอากาศตอนเนี้ย มันไม่ร้อนค่ะ เห็นไหม บ้านพี่มีแต่ทุ่งหญ้า มีแต่ทุ่งหญ้า เดี๋ยวเผลอๆจะไม่แน่อาจจะเห็นแกงกะรูเดินผ่านมาก็ได้ เพราะทุกเย็นเนี่ยเขาจะมาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยอุตส่าห์จ้องมันถ่ายให้เผื่อจะได้เห็นกัน on time เลย เขาจะมีอยู่ฝูงหนึ่งเนี่ยข้างหน้าตรงต้นแคคตัสเนี่ย แกงกะรูเขาชอบมากันตรงเนี้ย จิงโจ้อะชอบมาอยู่กับตรงเนี้ยเป็นฝูงเลย พอเราเตรียมที่จะถ่ายให้น้องๆดูเนี่ยไม่มากันเลย อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ แสงกำลังสวย ก็เลยอยากเก็บภาพไว้ ขอบคุณคุณพันพันดีนะคะ pia nuch ไลฟ์ไม่นานนะคะ ไลฟ์เปิดการมองเห็นค่ะ เผื่อมีเพื่อนเข้ามาเนาะนี่ค่ะให้ดู อยากให้ดูแสงสวยๆ แล้วก็วงกว้างๆด้วย แต่ถ้าฤดูหนาวจริงๆนี้แสงนี่จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ แสงจะออกสีเหลืองๆค่ะ ช่วงนี้ยังเป็นฤดู summer อยู่นะคะ ช่วงนี้เป็น summer อยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็น เขาเรียกอะไรอะอากาศเขาเรียก อากาศเปลี่ยนเนาะ อากาศเปลี่ยน โลกมันร้อนใช่ไหมโลกมันร้อน climate change โลกมันร้อน มันก็เลยฤดูมันก็เลยเปลี่ยน แต่ถ้าเป็น หน้าหนาวก็จะเป็นอีกสีหนึ่งค่ะ จะออกเหลืองๆ โอ้โห แสงกำลังสวย แผ่นให้ดูกว้างๆค่ะ เดี๋ยวแผ่นให้ดูด้านหลังตรงนี้นะคะ ด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ เพื่อนๆอาจจะยัง เดี๋ยวพรุ่งนี้ pia nuch จะไปถ่ายตรงนั้นให้ดู ตรงนั้นเขาเรียก Big Opal นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ เพราะเมืองนี้เป็นเมืองเหมืองโอปอ แต่ตรงนู้นเป็นเหมืองที่เขาขุดแล้วเรียบร้อย เขาก็เลยทำเป็นที่ท่องเที่ยวค่ะ อาจจะเห็นกองดินนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ pia nuch จะไปไลฟ์อยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะคะ เนี่ย ตรงข้ามบ้านนี่เองค่ะ เห็นกองดินอยู่นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์การทำเหมืองของเขาอยู่ สวัสดีค่ะ คุณอัชรัชชาพัฒน์สิงห์ทองนะคะ ขอบคุณค่ะ เข้ามาชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ กองดินที่เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ยก็เขียนว่า Big Opal อาจจะไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ pia nuch จะไปไลฟ์ตรงนู้นค่ะ ก็คือกองดินที่เขาขุดขึ้นมาจากการที่เขาทำเหมืองแล้ว แต่ตรงนู้นเป็นเหมืองที่ หมดละ คือขุด คือไม่มี หมดโอปอแล้วค่ะ เขาก็มาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณอัชรัชชาพัฒน์ค่ะ มาดู ท้องฟ้าด้วยกันค่ะกำลังสวยเลยค่ะ บรรยากาศยามเย็นค่ะ Good evening, Vital. Thank you for coming. How are you? ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้าเป็นกำลังใจค่ะ เห็นไหมคะ ไม่มีรถวิ่งเลยค่ะ <laughs> ถ้าเป็นบ้านเรานะ คุณพันธุ์ ก็จะวิ่งกันขวักไขว่นะ ช่วงเวลานี้เนาะ ช่วงเวลาที่ออกไปหาอาหารทานกันเนาะตอนเย็นเนาะแต่ที่เนี่ย เป็นเวลา ใกล้จะเข้านอนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณอัชรัตน์ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีครับไวท์ทอ วิโถ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยค่ะ <laughs> เพราะว่าอ่านยากค่ะ แต่ที่เนี่ย ร้านพวกช้อปปิ้งร้านก็จะปิด5 โมง วันอาทิตย์นี่จะปิดเร็วค่ะ ปิด5 โมง พวกร้าน ช็อปต่างๆเนี่ยปิด5 โมงหมดค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาก็ ปิด ทุ่มหนึ่งแต่ว่า คือช้อปปิ้งเขาเป็นช้อปปิ้งเล็กๆเขาจะปิดทุ่มหนึ่ง แต่ร้านอื่นๆช็อปเขาจะปิด4 โมงที่นี่ปิดเร็ว เสาร์อาทิตย์ ปิดเร็วค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ย เป็นวันหาเงินหาทองเลยเนาะเป็นวันที่ นั่นเลย ยังยายอยู่นี่ เดี๋ยวล็อก กินแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ขอจบไลฟ์แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ ไลฟ์หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ